เอ๊ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ คุณป้าสิพามาเบิ่งนี่ค่ะ เส้นสิงคโปร์ขนมหวานนะคะ เส้นสิงคโปร์เคยเห็นบ่คะเส้นสิงคโปร์ลอดช่องสิงคโปร์ประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสิงคโปร์อย่างเดียวนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยสำเร็จแล้วเด้อค่ะ คุณป้าสิมาต้มค่ะ มันมีหลายสีเด้อค่ะ เขียวชมพูแดง โอ้ย จะเป็นอิหยังเป็นอิหยังมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่คะ ต้มน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อเนี่ยต้มน้ำเสร็จแล้ว ต้มน้ำพอร้อนแล้วเด้อค่ะ ต้มถ่านอย่างดีเด้อค่ะ เสร็จแล้วเราก็หย่อนลงไปนะคะหย่อนทยอยลงไปแล้วอย่าลงไปหลายเด้อเพราะลงไปหลายมันสิติดกันจ้ะนี่เขาผสมมาให้เรียบร้อยเนาะมันก็มีแป้งอันนั้นอยู่แล้วเนาะ กันติดน่ะนะค่ะเขาผสมแป้งมาเรียบร้อยเราก็ทยอยลงไปค่ะ ลงไป อันที่สุกแล้วนี่ต้องลอยขึ้นมาบนข้างบนเด้อค่ะเด้อเนี่ย คันบ่ทันได้ลอยแสดงว่าบ่ได้สุก อันนี้คือสุกแล้วค่ะลอยมาแล้วค่ะ ลอยขึ้นมาเราก็รอสักพักหนึ่งน่ะค่ะเพราะน้ำมันเดือดอยู่แล้วเนาะมันสุกมันก็ลอยขึ้นมาเองนะคะนะ เสร็จแล้วเราก็ทำพิธีค่ะ ทำพิธีตักสิคะเอากระชอนน่ะค่ะกระชอนตักขนมนี่เนาะ ตักขึ้นมาค่ะ ตักมาเลยตักมาเลย ตักมาแล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็นอีกแค่เทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อไปล้างน้ำเย็นก่อน ที่ในกะละมังค่ะนี่จัดวางไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ อุ้ยสีสันเนาะสีนี่แป๊ดขนาดเลยให้เป็นสีของผสมอาหารน่ะนะนานๆกินทีบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อใดอยากเราก็เฮ็ดกินค่ะบ่ต้องไปหาไปซื้อเทื่อละถุงบ่อิ่มค่ะซื้อบัดนี้40บาทค่ะถุงหนึ่ง40บาทคุณป้าซื้อมาจากตลาด ซื้อจากกะทิน้ำตาลเราอยากมักหวานมักอิหยังส่ำใดเราก็เฮ็ดเอาค่ะเนี่ย เราก็กระชอนน่ะตักขึ้นมาแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะน้ำเย็นเย็นธรรมดาเนี่ยค่ะเย็นอยู่ค่ะบ่เย็นจัดดอกค่ะ เย็นธรรมดานี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ตักจากน้ำเย็นที่เราเฮ็ดกะทิไว้เนาะก็สิมีกะทิอบควันเทียนเด้อค่ะของคุณป้าแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเราก็เคี่ยวใส่กันนี่ล่ะค่ะ น้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะเอาหวานส่ำใดมันส่ำใดก็เลือกเอาเลยค่ะ เอาอยู่ที่ปากเราเด้อค่ะเพราะมันเราบ่ได้ไปเฮ็ดเองน่ะให้ผู้อื่นกินเรากินเองน่ะค่ะ เนี่ยค่ะเราก็กระชอนตักจากที่แช่น้ำอยู่นะคะ แล้วก็ไปเทใส่นี่ค่ะ ในหม้อของกะทิเลยค่ะโอ๊ยจักแม่นเป็นตาแซ่บแรงเนาะค่ะเนาะ ร้อนๆจั่งซี้ต้องใส่น้ำแข็งเข้าไปเด้อค่ะเด้อโอ๊ยเว้ามาหอมค่ะ มันเป็นกะทิอบควันเทียนเนาะมันก็หอมหวนชวนดื่มเด้อค่ะชวนกินนะบ่เนี่ย อุ๊ยสีสันแหมมาเด้อผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อบ่ได้เห็นบ่ อุ๊ยเป็นตาแซ่บบ่ค่ะท่านผู้ชมมาเด้อผู้ใดอยากมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ยอยากก็ไปตลาดค่ะซื้อมาเฮ็ดโลดค่ะบ่ต้องไปลงมือปั้นเปิ้นเฮ็ดให้มันเมื่อยเนาะ